ตลอดกินนะคะข่าวแรกวันนี้พาลงใต้กันก่อนไปที่จังหวัดสตูลค่ะเป็นกลุ่มวิสาหกิจแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวเขาตอนนี้คุณผู้ชมคะเขากำลังเร่งทำขนมพื้นเมืองนะคะเพื่อต้อนรับเทศกาลวันฮารีรายอค่ะ
ครับ
นี่คือภาพของขนมลิ้นควายหรือว่าโรตีกรอบนะคะมีขนมเขาควายด้วยหรือว่าขนมเสี้ยวจันทร์ก็มีแล้วก็ขนมบูหลูหรือขนมไข่มีหมดเลยมีหลากหลายชนิดด้วยนะคะขนมทั้ง3ชนิดนี้นะเขาบอกว่าเป็นขนมสุดฮอตในปีนี้เลย
อ๋อ ครับ ครับ โอ้โฮ
ลูกค้าเนี่ยก็แห่ซื้อแล้วก็สั่งจองล่วงหน้ากันมากมายนะคะโดยราคาขายเนี่ยก็จะอยู่ที่3ถุงร้อยค่ะส่วนถุงใหญ่ราคาถุงละ50 บาทเท่านั้นเองนะคะ
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะนางปรีดาอายามีนนะคะประธานกลุ่มวิสาหกิจแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวเขาพื้นที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเขาบอกว่าขนมทั้ง3ชนิดนี้นะคะเริ่มขายดีตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วค่ะแล้วก็ขายดีสุดๆเลยตั้งแต่วันที่20มิถุนายนเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้นะคะซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนจะถึงเทศกาลฮารีรายอนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
โดยขนมแต่ละชนิดก็ต้องใช้แป้งเป็นวัตถุดิบหลักวันละไม่ต่ำกว่า50กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นขนมลิ้นควายเนี่ยก็ต้องใช้แป้งสาลีนวดกับไข่แล้วก็เนยด้วยจากนั้นก็จะต้องใช้ไม้เนี่ยคลึงให้มันแบนอย่างที่เราเห็นในภาพช่วงแรกไปนะคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
และก็ใช้แป้งมันเนี่ยผสมน้ำมันทาแล้วก็ม้วนอีกทีก่อนจะหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะจากนั้นนำแต่ละชิ้นเนี่ยมารีดให้แบนแล้วก็ลงไปทอดค่ะแล้วก็เคลือบด้วยน้ำตาลนะคะจะออกมาหน้าตาแบบนี้แหละรสชาติก็จะหวานๆเค็มๆคล้ายกับโรตีแต่ว่ามันมีความหอมแล้วก็มีความกรอบด้วย
อืม โอ้โฮ เคี้ยวไปนี่ดังกร
ใช
วบเลย
่นี่
ขนมเหรอคะ
<chuckles> ฟันครับเคี้ยวแรงไป <chuckles>
<laughs> อันนั้นฟันปลอมคุณ นะคะถ้าทานขนมแบบ
โอ้แต่น่ากินมาก
อา
นี้มัน อันนี้คือขนมไข่หรือว่าขนมบูหลูนั่นเองนะคะ
ขนมไข่ ครับ
อืม
ช่วงเทศกาลฮารีรายอแบบนี้ก็ขายดิบขายดีรายได้ก็เพิ่มขึ้นจากเดิม
ขนมไข่นี่ผมแนะนำนิดหนึ่งนะเวลาทานเนี่ยคุณจะมีน้ำอะไรอยู่ข้างกายด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เออ
ทำไมอ่ะคุณ
มันจะค่อนข้างติดคอนิดหนึ่งมันจะแห้งๆมันจะฝืด
ฝืดคอ
เออแต่มันก็
ๆแต่ถ้ากินน้ำก็
เขาบอกว่า
จะกรอบนอกนุ่มใน
อร่อยใช่
ใช่ทำขายกันไม่ทันเลยช่วงนี้ออเดอ
ครับ
ค่ะ
ร์เยอะจริงๆนะคะ